ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับ ลูกพี่ทำไมเสียงผมมันเป็นแบบนี้อะครับ
ฮะ ที่เสียงเป็นแบบนี้เพราะไอ้นั่นมันใหญ่ไป มันต้องไปตัดแล้วเปลี่ยนใส่อันเล็กลงไปเสียงมันถึงจะหายเป็นปกติ ทำไหมล่ะ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยน เปลี่ยนเลยครับ
ไปดิ
อ่ะอย่าอ่ะอ่ะอย่าอ่ะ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 
ขอบคุณลูกพี่มากเลยนะครับ เสียงผมหายเป็นปกติแล้วครับโอ้ลูกพี่นี่เก่งมากเลยนะครับโอ้ลูกพี่ขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับลูกพี่นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับขอเปลี่ยนเอาอันเดิมมาใส่ครับ ภรรยาไม่ชอบครับผม เขาบอกว่ามันเล็กไปครับ ผมเอาขอ เอาอันเดิมกลับมาใส่ได้ไหมครับ
พี่ทำหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าหายไปอยู่ที่ไหน เพราะตั้งแต่ตัดวันนั้นมันก็หายไปเลยอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันหายแล้วอะ